สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นายณภัทรใบเฟิร์นยังหวานฟุ้ง ล่าสุดโพสต์รูปคู่อังกฤษฟินมาก ยังไม่กลับจากทริปฉลองปีใหม่ที่อังกฤษสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อนายณภัทรกับหวานใจสาวใบเฟิร์นพิมชนก หลังฝ่ายชายประกาศชัดๆ ขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อน ล่าสุดใบเฟิร์นนายพร้อมใจกันโพสต์ภาพเดี่ยวลงอินสตาแกรมดูแล้วรู้เลยว่าภาพเซตนี้ใครเป็นช่างภาพ เพราะความหวานล้นเฟรมออกมาจนล้นจอ แฟนคลับสัมผัสได้เลยทีเดียว รวมทั้งเมื่อทั้งนายและใบเฟิร์นลงภาพคู่ในสตอรี่ของแต่ละคน โดยเป็นภาพกรุ๊ปช็อตไอศครีม ที่หนุ่มนายลงก่อนพร้อมแท็กหาใบเฟิร์นและใบก็รีโพสต์กลับไปที่สตอรี่ตัวเอง ซึ่งแม้จะเป็นแค่ภาพนี้แต่ก็ทำแฟนๆกรี๊ดแตกด้วยความชื่นใจเลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ